คุณเอวิหายข้องใจแล้วใช่ไหมคะ อ๋อ หายข้องใจแล้วเนาะ แพมก็หายข้องใจแล้วค่ะ จริงๆ ภาพลวงตาพวกนี้นะคะ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลายเลยนะคะสำหรับแพมเนี่ยอาจจะเอาไปดัดแปลงการตกแต่งบ้านนะคะ ไม่ว่าจะทำให้บ้านเนี่ยดูกว้างขึ้นยาวขึ้นนะคะและถ้าคุณผู้ชมนะคะทำธุรกิจเกี่ยวกับร้านอาหารหรือว่าร้านค้านะคะ ก็สามารถนำภาพลวงตาพวกนี้นะคะ ไปประยุกต์ใช้อาจจะเรียกลูกค้าได้มากกว่าเดิมก็ได้นะคะ ใช่ไหม ใช่ และตรงนี้นะคะก็คือโซน Infinity Maze นะคะ เป็นโซนที่เขาบอกว่ามีถึง 16 ห้องด้วยกันเลยนะคะ เป็นเหมือน มิติพิศวงนะคะ และภาพลวงตาในจักรวาลที่ไม่มีจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดค่ะ ฟังดูแบบว่าอยากจะพิสูจน์ด้วยตาตัวเองมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปพิสูจน์พร้อมๆกันเลย ไปเลยค่ะ อย่างแรกต้องทำอะไรบ้างคะ
แรกเก็บตัวก่อนนะคะ
โอเคค่ะ
อันนี้เป็นถุงมือถุงเท้าค่ะ ที่สวมทับรองเท้าไว้เลยเชิญด้านในได้เลย
อ๋อ มีถุงมือกับถุงเท้าแจกด้วย ตอนนี้นะคะแพมก็ใส่ถุงมือกับถุงเท้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เราต้องใส่ถุงมือแบบนี้ก็เพราะว่าข้างในเนี่ยเป็นกระจกค่ะ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยข้างในมีแสงที่สะท้อนแสงนะคะ ใส่สีขาวไปเนี่ยเราจะเห็นแสงเรืองแสงที่สวยมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะแพมพร้อมมากๆแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าแพมจะหาทางออกจากเขาวงกตนี้ได้หรือเปล่าค่ะ ตามมาเลย
Between us. I got some things you want.
สนุกมากๆค่ะโอ้เมื่อกี้นะแบบแต่ละห้องเนี่ยตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจมากนะคะ ไฟแสงสีสวยมากๆ แล้วก็ เป็นกระจกใช่ไหมเราก็จะหาทางออกยากนิดนึงแต่ว่าโชคดีที่แบบว่ามีทีมงาน เชี่ยวชาญนิดนึงนะคะ ก็เลยพาให้แพมออกมาจนถึงจุดนี้ได้ สนุกมากๆค่ะ อยากให้มาเล่นกันค่ะ เรียบร้อยค่ะ
Between, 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 between us. Between.
และตรงนี้นะคะก็คือโซนของหลุยส์ทุโซแว็กเวิร์กนะคะ ข้างหลังแพมตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะเฉินหลงค่ะ แล้วก็พี่เหยาหมิงค่ะ คุณผู้ชมคะเขาบอกว่าในโซนนี้นะคะ ถ้าเดินเข้าไปเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าเราได้ใกล้ชิดกับคนดังระดับโลกเลยละค่ะ นี่เลย ว้าว เต้นไม่เป็นอะอะไร ตามมาตามมาค่ะตามมา
Can't keep a secret. Between us. I got some things you want.
เดินชมหุ่นขี้ผึ้งจนทั่วห้องแล้วอะค่ะ แพมก็สงสัยว่าหุ่นขี้ผึ้งที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยทำมาจากขี้ผึ้งจริงเหรอคะ
หุ่นขี้ผึ้งมีส่วนประกอบที่ทำจากขี้ผึ้งจริงๆค่ะน้องแพม ซึ่งกว่าจะได้หุ่นขี้ผึ้งแต่ละตัวนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ เพราะต้องขึ้นโครงทำแบบหล่อ แล้วหล่อส่วนลำตัวด้วยไฟเบอร์กลาส ส่วนศีรษะและมือนั้นจะหล่อด้วยขี้ผึ้งที่ร้อนจนได้ที่ หุ่นแต่ละตัวที่ปั้นจะใช้เวลาทำงานประมาณ 800 ชั่วโมง นอกจากนี้ยังต้องตกแต่งส่วนต่างๆให้ใกล้เคียงกับของจริงมากที่สุด รวมๆแล้วก็ใช้เวลาประมาณ 4-6 เดือนกว่า ถึงจะสำเร็จเป็นหุ่นอย่างที่เห็นค่ะ
โห การทำหุ่นขี้ผึ้งนะคะ ต้องใช้เวลานานและความละเอียดในการทำมากๆเลย แต่แพมก็ยังสงสัยอยู่ดีค่ะว่าขี้ผึ้งที่เราใช้ทำหุ่นขี้ผึ้งนี้เขามาจากขี้ผึ้งจริงๆเหรือคะ แล้วทำไมเราต้องใช้ขี้ผึ้งในการทำหุ่นขี้ผึ้งด้วยล่ะคะ น่าสงสัยเนาะ
ขี้ผึ้งนั้นมาจากรังผึ้งค่ะน้องแพม ส่วนใหญ่เราจะได้ขี้ผึ้งจากรังผึ้งร้าง ผึ้งงานจะสร้างขี้ผึ้งด้วยต่อมที่อยู่บริเวณท้องน้อยของผึ้ง ขี้ผึ้งที่สร้างขึ้นมีลักษณะเป็นเกล็ดบางๆ ผึ้งงานจะนำขี้ผึ้งไปใช้ในการสร้างรังผึ้ง สีของขี้ผึ้งก็จะมีตั้งแต่สีเหลืองอ่อนไล่ไปจนสีเหลืองแกมน้ำตาลค่ะ ขึ้นอยู่กับความบริสุทธิ์ของขี้ผึ้งนั่นเอง ขี้ผึ้งจะประกอบด้วยสารไฮโดรคาร์บอนหลายชนิด กรดอิสระ ตลอดจนแอลกอฮอล์ ขี้ผึ้งมีจุดหลอมเหลวที่อุณหภูมิ 62 ถึง 64 องศาเซลเซียส และจะถึงจุดติดไฟเมื่ออุณหภูมิขึ้นไปถึง 204.4 องศาเซลเซียส ความหนาแน่นของขี้ผึ้งจะอยู่ระหว่าง 958 ถึง 970 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรที่ 15 องศาเซลเซียส ส่วนสาเหตุที่คนส่วนใหญ่นิยมนำขี้ผึ้งมาเป็นส่วนผสมหลักในการทำหุ่นขี้ผึ้ง ก็เพราะขี้ผึ้งเป็นสารที่มีความเหนียวและอ่อนตัวได้ง่ายค่ะน้องแพม แม้จะได้รับความร้อนไม่มากนัก ก็สามารถนำมาเปลี่ยนรูปร่างได้ โดยไม่ต้องออกแรงเยอะค่ะ นอกจากการนำขี้ผึ้งมาใช้ในการทำหุ่นขี้ผึ้งแล้ว เราก็ยังสามารถนำขี้ผึ้งไปใช้ในการผลิตเทียนไขคุณภาพดี เครื่องสำอาง รวมถึงวัสดุและสารขัดเงาได้อีกด้วยนะคะ
โอ้โห นอกจากจะได้ความรู้นะคะว่าขี้ผึ้งนั้นทำมาจากอะไร และขี้ผึ้งสามารถทำเป็นหุ่นขี้ผึ้งแบบนี้ได้จริงๆแล้วนะคะ แพมยังได้รู้อีกว่าขี้ผึ้งนั้นยังสามารถทำเป็นเครื่องสำอางได้อีกด้วย โอ้โห ขี้ผึ้งนี้เขาสารพัดประโยชน์เลยนะคะเนี่ย ใช่ไหม
The last one standing. Whoa, whoa. Baby, you're the Last ones are coming. Whoa. And feel this heart of mine. We're the last ones standing.
น่าเสียดายจริงๆค่ะคุณผู้ชมที่วันนี้นะคะ เวลาของรายการเราหมดลงแล้วค่ะแพมก็ต้องขอขอบคุณนะคะ Ripley's Believe It or Not Museum พัทยามากๆเลยนะคะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำให้กับเราค่ะ ถ้าคุณผู้ชมนะคะ สนใจที่อยากจะมาพิสูจน์ของแปลกด้วยตาของคุณเองแบบนี้นะคะ ก็สามารถมาท่องเที่ยวได้ที่นี่เลยค่ะ วันนี้นะคะแพมก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าเกร็ดความรู้วิทยาศาสตร์ในเรื่องของภาพลวงตา ภาพมันลวงตาหรือว่าตาเราผิดปกติ รวมจนถึงหุ่นขี้ผึ้งทำจากขี้ผึ้งจริงไหมคงจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยค่ะ ในสัปดาห์หน้านะคะ เรายังคงอยู่กันที่นี่อีกหนึ่งสัปดาห์ค่ะ พร้อมกับเรื่องราวและกิจกรรมมากมายที่เกี่ยวกับเลเซอร์ด้วยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะรู้ว่าเป็นยังไงต้องติดตามชมให้ได้ค่ะ และคุณผู้ชมจะเห็นว่าวิทยาศาสตร์เป็นสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรา และก็เป็นสิ่งที่ง่ายต่อความเข้าใจค่ะ วันนี้แพมต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย